สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้แม่ตู้ภูมิใจนำเสนอ สิมาทอดมันฉาบเนยกันแซ่บๆค่ะ อันดับแรกอะ อย่างที่เห็นเราก็ไปหาซื้อมันเทศ อยู่นี่เพิ่นเอิ้นว่า sweet potatoes นะคะ อยู่ตามร้านขายของทั่วๆไปเลย เอามาปอกแล้วก็ล้างเอายางมันมันออกนะคะทุกคน จ้า แล้วเราก็เอามาสอยนะคะ ก็สิใช้มีดปอกบักหุ่งเราธรรมดา ปอกแครอทเราธรรมดานี่ล่ะค่ะ มาสอยเอา เปิ้นน้อยเปิ้นใหญ่ก็แล้วแต่พี่น้องนะคะเนาะ ของแม่ตู้ก็สิเฮ็ดประมาณนี้นะคะ แม่ตู้ลองเฮ็ดเบิ่ง แล้วก็เรามาตั้งน้ำมันนะคะ รอจักหน่อยนี่ก็สิได้ประมาณนี้ เวลาทอดเราก็กระจายกระจายเอาจักหน่อย ใส่เกลือลงไปนำน้ำมันนำเด้อพี่น้องนะคะ แล้วมันสิเฮ็ดให้รสชาติกลมกล่อมขึ้นมาอีกนะคะ โดยที่เราบ่ต้องเอาเกลือไปใส่ในมัน เพียงแต่เราเติมในน้ำมันไปเลย สิพอดีพอดีเลยค่ะ ใส่จักประมาณช้อนชาเดียวนะคะ เดี๋ยวสัดส่วนต่างๆแม่ตู้จะวางไว้ทางล่างนะคะ ไปหาเบิ่งกันได้ ทอดพอกรอบๆนะคะ ใช้ไฟกลาง พยายามอย่าให้สีเข้มนะคะ เพราะว่าถ้าสุกแล้วหรือว่าได้ที่แล้วเนี่ย น้ำมันก็จะนิ่งลงนะคะ น้ำมันสิบ่ฟูขึ้นมานะคะ น้ำมันจะนิ่งแล้วค่ะ เราก็เอาขึ้นได้เลย เพราะว่าถ้าเราให้มันเข้มกว่านี้ ถ้ามันเย็นขึ้นมันสิเข้มขึ้นไปกลายเป็นขมไปนะคะทุกคน ตอนทอดระวังแหน่จักหน่อยนะคะ ทอดแล้วก็มาแยกไว้ เวลาทอดเราก็กระจายกระจายเด้อค่ะ กระจายตอนมันเรานี่ค่ะ เดี๋ยวมันสิติดกัน ก็สิบ่สวยบ่งามเนาะ สิบ่กรอบเท่าที่ควร ทอดได้ประมาณส่ำนี้ค่ะ ทอดได้แล้วก็สิเหลืองสวยกำลังดีนะคะ หรือผู้ใดสิบ่ฉาบน้ำตาลสิกินโรยเกลือเลยก็ได้ค่ะ แซ่บคือกันค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาเฮ็ดน้ำฉาบมัน โดยใช้น้ำตาลปี๊บกับน้ำนะคะ เทคนิคก็คือว่าเวลาเราเอาไปตั้งไฟเนี่ย บ่ใช้คำว่าเคี่ยวนะคะทุกคน ถ้าเคี่ยวเนี่ยมันจะกลายเป็นน้ำเชื่อมไปเลยนะคะ เอาแค่ว่าพอละลายค่ะ เนี่ยแม่ตู้สิใช้ทัพพีกดๆๆ ยามนั้นเราก็มาใส่เนย แม่ตู้จะใช้ไอริชเนยนะคะ Irish butter หรือบัตเตอร์ไอริช แล้วแต่พี่น้องสิเว้า โดยที่เราบ่ต้องเอาไปตั้งให้มันร้อนนะคะ เพียงว่าใช้น้ำเชื่อมที่ร้อนอยู่แล้ว แล้วก็มาเติมเนยลงไป หลังจากนั้นเราก็มาคนนะคะ คนๆๆให้เนยละลาย ด้วยเหตุและผลอิหยังที่แม่ตู้บ่ใช้เนยไปตั้งน้ำร้อน เพราะว่าแม่ตู้อยากให้เกิดความหนักนะคะ เวลาเราได้น้ำเชื่อมแล้ว มันสิบ่เบาจนเกินไปนะคะ อธิบายบ่ถูก เนี่ย มันจะยังหนักๆอยู่ กินแล้วรสสัมผัสมันจะดีกว่า แซ่บกว่าตามความคิดของแม่ตู้นะคะ เอาตัวเองเป็นที่ตั้งเลย <laughs> เอาตามความชอบ แม่ตู้หมายถึงว่าเอาตามความชอบค่ะ นะคะ นี่ก็สิได้ประมาณนี้ค่ะ โดยการใช้เนยเนี่ย เนยไอริชแม่ตู้ว่าความเงามันสิต่างกัน และความหอมก็สิต่างจากเนยชนิดอื่นๆ เท่าที่แม่ตู้จะกินมาแล้วนะคะ หรือลางบ้านเพิ่นอาจสิใช้มาการีนนะคะ แต่ว่าแม่ตู้นี่ขอเลือกใช้เนยตัวนี้ ใช้เนยไอริชนะคะ แซ่บดี นี่ค่ะก็สิได้ประมาณนี้ล่ะ แซ่บบักอย่างค่ะ กินคือจั่งกินมันรังนกเลยค่ะทุกคน อารมณ์กินมันรังนกเลย แม่ตู้ว่ามันแซ่บดีนะคะ เพียงแต่ว่ามันรังนกเราบ่ได้ใส่เนยลงไปนะคะ มันรังนกก็สิเป็นน้ำตาลปี๊บเนาะ น้ำตาลปี๊บลางบ้านเพิ่นก็สิใส่นมไปนำจั่งซี้นะ ใส่นมข้นนะ
สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้แม่ตู้ภูมิใจนำเสนอสิมาทอดมันเทศฉาบเนยนะคะทุกคน เทคนิคต่างๆแม่ตู้ก็สิวางไว้ใต้คลิป เทคนิคหรือว่าส่วนประกอบต่างๆแม่ตู้จะวางไว้เลยนะคะ นี่ยังกรอบ อันนี้คืนหนึ่งแล้วเด้อค่ะทุกคน คืนหนึ่งแล้ว เดี๋ยวแม่ตู้สิมีวิธีการบอกการผสมน้ำตาลนะคะ เพื่อที่จะให้รสชาติแซ่บขึ้นมาอีกนะคะ นี่ เงาเลยค่ะ เงาวับเลย เดี๋ยวพี่น้องไปลองเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมากินกันเลย ซิม เค็มพอดีค่ะ เพราะว่าแม่ตู้ใส่เกลือลงไปในน้ำมันแล้วทอดเลยค่ะ ทอดพร้อมกับตัวนี้เลย แซ่บทุกคน แซ่บ ฝากไว้เด้อค่ะ ลองเบิ่ง จะใส่มันม่วง หรือว่าใส่เผือก ใส่กล้วย ได้เบิดจ้ะ เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่ค่ะ หวัดดีจ้า <laughs> หวัดดีจ้า <laughs>